เอาเสียวมาก่อนเสียวไว้อยู่ที่
สวัสดีครับ
เสียว ไปที่
พบกับเราช่อง พังแม่แก้วนะครับ นี้มีโอกาสได้มาถ่าย ช้าง ครับชื่อ พังกุ๊กกิ๊กนะครับเชือกนี้ ซึ่งเป็นช้าง กลับมาจาก พัทยานะครับช้างตกงานอีกหนึ่งเชือกนะครับ ซึ่งน้องได้กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ที่บ้านได้ประมาณ นี่ก็เข้าอาทิตย์ที่สาม ครับ
ใช่ยังบอกว่า
อาทิตย์ที่สาม นี่ก็ ควานพยายามให้ เป็นคุณลุงของผมเองนะครับ แกก็แก่แล้วนะครับ ช้าง เป็นช้าง เพศเมียนะครับตัวเมีย กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ครับ ครับดู ช้างอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับเดี๋ยวเราจะ พาไปถาม ควานกันนะครับว่า เป็น มายังไงครับถึงได้กลับบ้านนะครับ สวัสดีครับคุณลุง
อ่าสวัสดีครับ
เป็นไงมาไงครับถึงได้เอาช้างกลับบ้านครับ
อ๋อ โควิด ไม่มีรายได้
อ๋อลุงก็เลยตัดสินใจเอาช้างกลับบ้านใช่ไหมครับ
ครับครับ
คุณลุงนี่ตกงานมา กี่เดือนแล้วครับ
โอ้ประมาณห้าหกเดือนแล้ว
อ๋อครับ
หาตังค์ใช้ก็ไม่มี
ก็เลยได้ตัดสินใจเอาช้างกลับบ้านเนาะ
เอออยู่พัทยามีแต่ อะไรอะไรก็ซื้อหมด
ใช่ครับ กลับมาบ้านพอ มี
พอได้หาปูหาปลากินบ้าง
ครับ
ไม่มีตังค์ซื้อ
อ๋อครับ ช้างเชือกนี้คุณลุงดูแลคนเดียวเหรอครับ
ใช่ครับ
ดูแลกับลูกชายเนาะ
ดูดูแลสองคนลูกชายคน
สวยมากนะครับ วันนี้เราก็อยู่ ที่ก็ล่าม
ที่ริมหนอง
ริมฝั่งน้องนะครับ
บ้านโคกสะอาด
ยังไม่มีที่อยู่นะครับ ก็ได้มาล่ามในที่ ข้างฝั่งน้องอยู่ครับ น้องที่นี่น้องก็พอมีร่มได้อยู่บ้างครับ ช่วง สายๆก็จะแดดร้อนนิดนึง หญ้าก็พอมีได้ตัดได้กินบ้างครับ คุณ คุณลุงมีช่องไหมครับ
นี่
ชื่อช่องอะไรครับ พอได้ เอฟ ซี ไปติดตามหน่อยครับ
ช่อง เอเลเฟนกุ๊กกิ๊ก
Elephant กุ๊กกิ๊ก ครับ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี กด Subscribe ช่อง Elephant กุ๊กกิ๊กด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ ให้หน่อยครับ เป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ ช้างตกงานอีกหนึ่งเชือก พอได้น้อง ทำช่องพอได้มีรายได้ครับ พอมี รายได้เข้าบ้านบ้างครับ ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมากครับ ครับหยอกเจ้าของละ
เอาหวัดดีสวยเลยสวย
สวัสดีสวยหน่อยครับ คุณลุง
เอาหวัดดีสวยเลยสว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 ยดังๆสวย
อ่า เก่งมากเลยครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพังแม่แก้วด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่อง ของคุณลุงไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ฝาก กด Subscribe ให้ช่อง Elephant กุ๊กกิ๊กด้วยนะครับผมครับ